สวัสดีครับ วันนี้ร้านแว่นตา Mister O นะครับ จะมานำเสนอกรอบแว่นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทางร้านนะครับ ตัวนี้เป็นของ Doctor Swan กรอบตัวเป็นเมตา Titanium นะครับ ตัวนี้ทรงดีนะครับ ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมด ตัวนี้จุดเด่นของเขาคือมีไม้แท้ใส่เข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไม้เนื้อหอมนะครับ ไม้โอ๊ค ตัวนี้เป็นกรอบตัวไทเทเนียม no nickel ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเบต้าไทเทเนียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ น้ำหนักเบา เบามากครับ ลูกค้าใส่เหมือนไม่ได้ใส่เลย ตัวนี้มาดู texture ของเขานะครับ ด้านข้างมีไม้แท้เห็นไหมครับ ตัวนี้ผสมอยู่ด้วยนะครับ เป็น texture ของเขาดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เข้ามาทางร้านแล้วนะครับ ท่านใดอยากดูก็มาเชิญที่ร้านได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ลดอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านใดสนใจเชิญที่ร้านได้เลยครับ เป็น no nickel นะครับ ท่านใดกลัวแพ้ใช้โลหะแล้วแพ้ แนะนำตัวนี้เลยครับ no nickel ไม่แพ้แน่นอนครับ รับประกันได้เลย